นี่ทุกคนรู้กันไหมครับว่าศึกอะแซหวุ่นกี้ในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยใครชนะใครแพ้และเกิดอะไรขึ้นบ้างพระเจ้าตากสินก็นำทัพหลวงกรุงธนบุรีขึ้นไปตั้งค่ายที่ปากพิงนะครับฝั่งไทยจะใช้วิธีตั้งค่ายตลอดแนวแม่น้ำน่านเพื่อสะดวกต่อการส่งเสบียงช่วยเมืองพิษณุโลกแล้วก็สะดวกต่อการเคลื่อนทัพไปมาเอาไว้ช่วยเหลือกันและกันได้นะครับตอนนั้นไทยกับพม่าก็รบกันแบบดุเดือดนะครับยังไม่มีใครแพ้ชนะแต่รอบนี้ฝั่งพม่ามาเยอะกว่านะครับก็เลยสามารถส่งกำลังส่วนหนึ่งผ่านทางกำแพงเพชรอ้อมลงไปยังเมืองอุทัยธานีเพื่อตีตัดเส้นทางส่งเสบียงของไทยนะครับยังไม่พอนะครับทัพพม่าจากเมืองมะริดก็เข้ามาทางด่านสิงขอนเข้าตีเมืองกุยบุรีและเมืองปรานบุรีทางตอนใต้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับแต่สมเด็จพระเจ้าตากสินก็ส่งแม่ทัพหลายคนไปป้องกันได้หมดนะครับพระเจ้าตากสินเองก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับก็ต้องขึ้นลงไปไปมาๆระหว่างค่ายต่างๆตลอดเวลานะสงครามตอนนั้นก็ยืดเยื้อนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะตลอดเวลาจนเมื่ออาแซหวุ่นกี้ตัดสินใจสั่งทหารพม่าหลายทัพนะครับเข้าล้อมตีค่ายปากพิงของพระเจ้าตากสินสมรภูมินี้ก็รบกันทั้งคืนนะพระเจ้าตากสินก็เห็นว่าสู้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าพม่ามาเยอะกว่ามากเลยตัดสินใจถอยทัพลงไปตั้งค่ายที่บางข้าวตอกเมืองพิจิตรนะครับกองทัพไทยที่ตั้งค่ายตามแนวแม่น้ำเนี่ยก็ถอยร่นตามทัพหลวงพระเจ้าตากมานะทำให้เมืองพิษณุโลกเนี่ยโดดเดี่ยวนะครับถูกพม่าล้อมไว้จนเสบียงหมดท่านทองด้วงและท่านบุญมาเนี่ยก็รีบส่งจดหมายนะครับมาหาพระเจ้าตากเพื่อขออนุญาตถอยทัพออกจากเมืองพิษณุโลกเพราะว่าสู้ไม่ไหวแล้วพระเจ้าตากสินก็อนุญาตนะครับเพราะว่ากำลังคนเนี่ยสำคัญกว่าเมืองนะหลังจากนั้นนะครับท่านทองด้วงและท่านบุญมาก็พาชาวเมืองพิษณุโลกทิ้งเมืองตีฝ่าวงล้อมพม่าใช้เวลาไม่นานนะครับอาแซหวนกี้ก็สามารถยึดเมืองพิษณุโลกได้อาแซหวนกี้ก็สั่งเผาเมืองพิษณุโลกทิ้งนะครับแต่เหลือเพียงแค่วัดมหาธาตุที่ไม่ได้โดนพม่าเผานะอาแซหวนกี้ก็พักทัพชั่วคราวนะครับเพราะว่าเสบียงของฝั่งพม่าเองก็หมดเหมือนกันก็สั่งทหารแบ่งเป็นสองกองนะครับไปทางเพชรบูรณ์กองหนึ่งและไปทางกำแพงเพชรอีกกองหนึ่งเพื่อหาเสบียงใหม่นะเตรียมตัวจะลงไปตีกรุงธนบุรีต่อนะครับพระเจ้าตากสินก็คงคิดประมาณว่าเฮ้อกรุงธนบุรีของกูเนี่ยเพิ่งจะสร้างมาแท้ๆจะเสียให้กับพม่าอีกแล้วเหรอวะเนี่ยสงครามครั้งนี้ก็ทำให้พระเจ้าตากเครียดมากนะครับแต่โชคก็เข้าข้างฝั่งไทยนะครับเพราะว่าทางฝั่งพม่าก็มีข่าวแจ้งว่าพระเจ้ามังละกษัตริย์พม่าสวรรคตกระทันหันนะครับเจ้านายพม่าก็แย่งชิงบัลลังก์กันวุ่นวายนะอาแซหวนกี้ก็เลยถูกเรียกตัวกลับพม่าด่วนนะครับแต่ก็ยังทิ้งทหารพม่าไว้ส่วนหนึ่งให้ตั้งมั่นอยู่ในไทยนะทำให้กองทัพพม่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ในสภาวะขาดผู้นำนะครับพระเจ้าตากสินเห็นเป็นโอกาสนะครับก็เลยสั่งแบ่งกองทัพไปหลายสายขึ้นไปเข้าตีพม่าตามเมืองต่างๆที่พม่ายึดได้นะครับจนสามารถขับไล่กองทัพพม่าออกจากแผ่นดินไทยได้สำเร็จนะครับเรียกได้ว่าสงครามอาแซหวนกี้เป็นสงครามครั้งใหญ่ที่สุดของกรุงธนบุรีและเป็นสงครามที่เหมือนจะแพ้ทั้งคู่นะครับเพราะฝั่งไทยบันทึกไว้ว่าเราเสียเมืองพิษณุโลกและอีกหลายเมืองนะครับที่เสียหายหนักมากจนพระเจ้าตากสินถึงขั้นกลัวว่ากรุงธนบุรีจะเสียให้กับพม่าเลยทีเดียวแต่ฝั่งพม่าเองก็บันทึกเหมือนกันนะครับว่าอาแซหวนกี้บัญชาการรบโดยประมาททำให้เสียไพร่พลพม่ามากจนแพ้ให้กับไทยในที่สุดพอกลับไปพม่าแล้วเนี่ยอาแซหวนกี้ก็โดนถอดยศและเนรเทศไปอยู่เมืองสกายนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเรื่องราวสงครามครั้งใหญ่ที่สุดของกรุงธนบุรีถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะใครอยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ